ซูเราะห์อัลบะกอเราะห์ อายะห์ที่ 28 อัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวว่า
كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون.
ความว่าพวกเจ้าจะปฏิเสธการศรัทธาต่ออัลลอฮ์ได้อย่างไร ทั้งๆที่พวกเจ้าไม่ได้มีชีวิตมาก่อน แต่พระองค์ทรงทำให้พวกเจ้ามีชีวิตขึ้นมา และก็ทำให้พวกเจ้าตาย ต่อมาก็ทำให้พวกเจ้ามีชีวิตขึ้นมาอีกครั้ง แล้วพวกเจ้าจะถูกนำกลับไปยังพระองค์ คำอธิบายของอายะนี้ พระองค์อัลลอฮ์ทรงกล่าวถึงเดชานุภาพของพระองค์ในการสร้างมนุษย์ และทรงกำหนดย่างก้าวชีวิตของมนุษย์แต่ละขั้นตอน จากที่ไม่มีสิ่งใดมาก่อนเลย ด้วยการสร้างอาดัม ซึ่งเป็นบรรพบุรุษของมนุษย์มาจากดิน และให้การสืบเผ่าพันธุ์ของมนุษย์จากเชื้ออสุจิ พระองค์ทรงกล่าวว่า
بدأ خلق الإنسان من طين ثم جعل نسله من سلالة من ماء مهين.
ความว่าและพระองค์ทรงเริ่มการสร้างมนุษย์จากดิน ต่อมาได้ทรงทำให้การสืบเผ่าพันธุ์ของมนุษย์จากน้ำอสุจิที่ไร้ค่า ซูเราะห์อัสซะจดะห์ อายะที่ 7-8 พระองค์ทรงทำให้มนุษย์ก่อกำเนิดขึ้นในครรภ์ของมารดา โดยมีรูปร่างแต่ปราศจากชีวิต แล้วพระองค์ก็ทรงให้ชีวิตพวกเขา ด้วยการเป่าวิญญาณเข้าสู่ร่างนั้น พระองค์ทรงกล่าวว่า
ثم سواه ونفخ فيه من روحه وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون.
ความว่าต่อมาพระองค์ได้ทรงทำให้เขามีเรือนร่างที่สมบูรณ์ และได้เป่าวิญญาณของพระองค์เข้าไปในเรือนร่างนั้น และทรงทำให้พวกเจ้ามีการได้ยิน การเห็น และจิตใจ แต่ส่วนน้อยเท่านั้นที่พวกเจ้าขอบคุณ ซูเราะห์อัสซะจดะห์ อายะที่ 9 ถ้าเช่นนั้นแล้ว อย่างไรเล่าที่พวกเจ้าจะปฏิเสธการศรัทธาต่ออัลลอฮ์ หรือกราบไหว้บวงสรวงต่อสิ่งอื่นนอกจากอัลลอฮ์ ทั้งๆที่สิ่งเหล่านั้นถูกสร้างเช่นเดียวกับเขาหรือต่ำกว่าเขา พระองค์ทรงกล่าวว่า
أم خلقوا من غير شيء أم هم الخالقون.
ความว่าหรือว่าพวกเขาถูกสร้างมาโดยไม่มีผู้สร้าง หรือว่าพวกเขาเป็นผู้สร้าง ซูเราะห์อัตตูร อายะที่ 35 ท่านซุฟยานอัสซารีกล่าวว่า จากอบีอิสฮาก จากอบีอัลอะฮวัส จากอับดุลลอฮ์อิบนุมัสอูด ขออัลลอฮ์ทรงพอพระทัยแก่เขา อายะที่พระองค์อัลลอฮ์ทรงกล่าวว่า
قالوا ربنا أمتنا اثنتين وأحييتنا اثنتين.
ความว่าพวกเขากล่าวว่าองค์อภิบาลของเราพระองค์ทรงทำให้เราตายสองครั้งและทรงทำให้เรามีชีวิตสองครั้งซูเราะห์ฆอฟิรอายะห์ที่11เขากล่าวว่าคือถ้อยความที่พระองค์อัลลอฮ์ทรงกล่าวไว้ในซูเราะห์อัลบะกอเราะห์ว่าทั้งที่พวกเจ้าไม่ได้มีชีวิตมาก่อนแต่พระองค์ทรงทำให้พวกเจ้ามีชีวิตขึ้นมาแล้วก็ทำให้พวกเจ้าตายต่อมาก็ทำให้พวกเจ้ามีชีวิตขึ้นมาอีกครั้งท่านอิบนุจุรอยกล่าวว่าจากท่านอะตอจากท่านอิบนุอับบาสทั้งที่พวกเจ้าไม่ได้มีชีวิตมาก่อนแต่พระองค์ทรงทำให้พวกเจ้ามีชีวิตขึ้นมาหมายถึงไม่ได้มีชีวิตมาก่อนในกระดูกก้นกบบิดาของพวกเจ้าโดยที่ไม่มีสิ่งใดๆเลยแต่พระองค์ก็ทรงสร้างพวกเจ้ามาหลังจากนั้นพระองค์ก็ทรงให้พวกเจ้าตายซึ่งเป็นการตายจริงในดุนยาแล้วพระองค์ก็ทรงทำให้พวกเจ้ามีชีวิตขณะที่พวกเจ้าฟื้นขึ้นมาอีกครั้งเช่นเดียวกับความหมายในคำพูดของพระองค์ที่ว่าพระองค์ทรงทำให้เราตายสองครั้งและทรงทำให้เรามีชีวิตสองครั้งท่านดอฮากล่าวว่าจากท่านอิบเนอับบาสในคำดำรัสของอัลลอฮ์ที่ว่าองค์อภิบาลของเราพระองค์ทรงทำให้เราตายสองครั้งและทรงทำให้เรามีชีวิตสองครั้งเขากล่าวว่าพวกท่านเคยเป็นดินก่อนที่พระองค์จะสร้างพวกท่านมานี่คือสภาพที่ไม่มีชีวิตต่อมาพระองค์ทรงทำให้พวกท่านมีชีวิตโดยการสร้างพวกท่านมานี่คือสภาพการมีชีวิตหลังจากนั้นได้ทำให้พวกท่านตายโดยเอาพวกท่านกลับไปยังหลุมศพนี่คือสภาพการไม่มีชีวิตอีกครั้งแล้วพระองค์ก็ทรงให้พวกท่านฟื้นขึ้นมาในวันกิยามะห์นี่คือสภาพการมีชีวิตอีกครั้งอย่างนี้แหละคือการตายสองครั้งและการมีชีวิตสองครั้งดังเช่นคำของพระองค์ที่ว่าพวกเจ้าจะปฏิเสธการศรัทธาต่ออัลลอฮ์ได้อย่างไรทั้งๆที่พวกเจ้าไม่ได้มีชีวิตมาก่อนแต่พระองค์ทรงทำให้พวกเจ้ามีชีวิตขึ้นมาแล้วก็ทำให้พวกเจ้าตายต่อมาก็ทำให้พวกเจ้ามีชีวิตขึ้นมาอีกครั้งโปรดดูตัฟซีรอิบนุกะซีรเล่มที่1หน้าที่ 96-97